เราไม่ได้ออกไปข้างนอก วันนี้เราจะมาหาของกินที่เราปลูกไว้เองนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเอาไปเพราะมันเริ่มสุกแล้วเดี๋ยว กระแตกระรอกมากินมาดูครับนี่ครับนี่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  ต้องใช้บันไดสูงอยู่ครับโน่นโน่นโน่น น้อยหนาอ่าครับน้อยหนาเอาบันไดออกก่อน เราต้องปีนบันไดสูงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีอีก อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง เอาออกเพราะว่ามันเริ่มแก่ละ เอาบันไดออกก่อนบันไดก็สูง อ่า อ่าอย่างแรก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  ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะ ใช้ได้เลยโอ้โหนี่มีมีดตัด โอ้โหนี่ มีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย นี่ตรงนี้ลูกใหญ่ใกล้สุกแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะตัดนี่เลยนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้มันจะได้แตกเอานี่ออกก่อน ตัดนี่เลย นี่หนึ่งลูก หนึ่งลูกมีอีกว่าไม่รู้ มันมีหลายต้นนั่นนะอ่ะเราปลูกอันนู้นสุกยังอ่ะยังนะ ยัง เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมันออกลูกแล้วเนี่ย
ทุเรียนน้ำ
โอ้ยทุเรียนน้ำเดี๋ยวจะกินทุเรียนแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่มันเหมือนทุเรียนจริงๆนะเห็นไหม เห็นไหม
เป็นทุเรียนข้างบนลูกใหญ่กว่านี่ลูกนี้นี่
มีหนามด้วยมีทุเรียนด้วย
นี่นี่นี่ลูกใหญ่กว่า
เออนี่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 มีทุเรียน ไอ้ดูดูไอ้น้อยหนาลูกนั้นเนี่ยเห็นไหมเราเราไม่ได้เก็บก็แบ่งให้พวกกระรอกกระแตมันไปกินมั่ง
ไหนชูน้อยนาถ่ายรูปดูหน่อยซิโอ้โหลูกใหญ่แค่ไหน
นี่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 ลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่เนี่ย
นี่
ไม่ใช่น้อยหนาหางดงแล้วเนี่ย
<chuckles>
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งอย่างแล้วที่เราได้มีอย่างหนึ่งเราปลูกไว้ตั้งแต่เมล็ดเลยใช่ไหม ปลูกปลูกไว้ตั้งเมล็ดแล้วมันก็โตแล้วประมาณกี่ปีเนี่ย
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วมันโตแล้ว แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวฝากคนดูช่วย ช่วยหาข้อมูลให้หน่อยว่าพันพันไหน
เออเออเออ
ลูกมันก็เล็กๆก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนักหรอก แต่เราตื่นเต้น
อันนี้อันนี้ต้องใช้บันไดเนี่ยเพราะมันสูง นี่
มันเคยอยู่สูงแต่ตอนเนี้ย
มันก็อยู่สูงแล้วมันเลย
ลูกมันห้อยลงมาเพราะว่ามันลูกมันเล็ก เล็กแค่ไหนมันถึงได้ทำให้
แกะ
กิ่งมะม่วงห้อยลงมาเลย
แกะให้ดูก่อน อันนี้เราไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกเราก็เลย ว่างวันนี้ก็เลย ตัดให้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่หนอนแมลงวันมันจะเข้าไปกิน เราปลูกไอ้ เขียวเสวยไว้ อุ้ยหลายลูกไว้เป็นสิบสิบลูกเลยนะมันออกมาเนี่ย โดน อะไรนะ
แมลงวันทองเจาะ
แมลงวัน ทองเจาะไปกินหมดเลยลูกกำลังใหญ่นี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 ่มะม่วงอะไรไม่รู้
โอ้โหเทียบกับหน้าพี่เลย
นี่
<chuckles>
นี่ นี่
เทียบกับหน้าพี่นะ
มือมือมือ
ไม่ไม่ที่เอาหน้าพี่ไปข้างๆเนี้ยโอ้โหดูสิเนี่ย
ดูเลย
ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
โอ้โห นี่ลูกหนึ่งกินได้ทั้งตำบลเลยเนี่ย
ทุกคน <chuckles> ทุกคนช่วยหาข้อมูลเขา
มะม่วงมะม่วงอะไรไม่รู้
ไม่แน่ใจว่ามหาชนกหรือเปล่าเพราะใหญ่มาก
ใบ ใบมันยาวๆนะโอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นไรใครรู้บ้างช่วยช่วยตอบหน่อยลูกลูกมันใหญ่ เดี๋ยวผมจะตัดเวลาตัดมะม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันโอ้โหนี่นี่
อ่า เวลาตัดมะม่วงเขาบอกว่าให้ตัดตรงที่ข้อต่อมันอะ ข้อต่อมันไหนไม่รู้ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามัน เดี๋ยวนะข้อต่อที่สองอ่ะ มันจะออกดอกอีกนะครับเนี่ยเราจะตัดแล้วนะ
เดี๋ยว ๆ ๆ
เอายัง
ขอสักภาพสิ
เอายัง หนึ่ง
เอาเลย
สองสามปัดนี่โอ้โห
โอ้โฮ มาชู
ลูก
ชู ชูใกล้ ๆ ตัวหน่อยโอ้โฮดูสิ
ลูกลูกลูก เก็บเอาตะกร้าก่อน
เดี๋ยวชูก่อน ชูก่อน ยังไม่ทันถ่ายเลย
อืม
อยู่เฉย ๆ จะเดิน
อืม
เดินไปไหนเนี่ยให้อยู่เฉย
อืม
ๆ ก่อน
อืม
นี่ดูซิ โอ้โฮ เทียบกันซิ
ลูกใหญ่มาก
หันหน้ามาหน่อย
โอ้โหมะม่วงอะไรเนี่ย อ่ะหนึ่งลูก คือมันเพิ่งออกปีแรกใช่ไหม
ใช่
ปีแรกอ่ะอ่ะปีแรก แล้วก็เป็นปีที่เรา พอออกดอกมาปุ๊บมันก็ติดผลมาเลยไม่ไม่ใช่ติดแค่
แค่ลูกเดียวนะ
ลูกเดียวมันมีสี่ลูก
มีอีกพาไปอีก
นี่เราต้องตัดหมดเพราะว่ามันแก่แล้ว
ตอนแรกมันออก สิบ กว่าลูกเนาะ มันเริ่มร่วงตอนโดนลมพัด ตอนลูกมันเล็ก
เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ออกหน่อยดีกว่า
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงขยะไปทิ้งด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาตัดกันนะนู่นนู่นนู่นไปดูลูกลูกนู้น
นี่ค่ะนี่
เขาเรียกว่าเป็นมะมะม่วงล็อตแรกเลยนะ
ปีแรก ปีแรก
เออปีแรกเลยที่มันออกลูกมาเนี่ยต้นมันก็มีประมาณนี้ต้นต้นมีประมาณนี้ดูต้น
ทุกคนอาจจะงง เอ๊ะ มะม่วงพันธุ์อะไร ทำไมมีรอยอย่างงี้เต็มไปหมดเลย
เขาบากตามตามโบราณโบราณ
พ่อ พ่อกับแม่เขาเชื่อคำโบราณที่ว่าเวลามีสุริยคราส จันทรคราส ให้มาเฉาะ ๆ ๆ ต้นไม้จะได้ออกลูกเยอะ
เอามาตัด
ๆ แหม เฉาะไป เจ็ด ปีไม่ออกลูกเลย พอปีนี้เลิกเฉาะออกลูกเลยครับ <chuckles>
ก็คือผลไม้เราปลูกไว้กินเองเยอะหลายหลายหลายต้นต้นอยู่
ความเชื่อคนโบราณ อันนี้ก็ต้นมะขามหวานนะเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่มะขามหวานอ่าใช่มะขามหวาน
อร่อยนะเนี่ยเนี่ยเวลามันสุกเป็นมะขามหวานอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดแล้ว
ไหน ๆปีแล้วเด็ดมะขามหวานมาให้กินบ้างนะ อยากกิน
เนี่ยเขาบอกให้ตัดลูกเดียวไม่ได้ต้องตัดหมดเลิกเอาเอาใส่
เนี่ยมันมี อุ๊ย แต่
นี่ถ้าปล่อยทิ้งไว้เน่าแล้วเนี่ยนี่เน่าแล้วนี่นี่เสียดาย
มันเน่าหรือมันแค่ดำโดนแดดด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนโอ้โห อันนี้ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้โฮ ลูกใหญ่มาก หนูว่าพวงนั้นน่ะ
โอ้โห
ห้า โลได้มั้งน่ะ
เอาเฮ้ยสงสารต้นมันเอาออกเถอะ
โอ้โฮสี่ลูกเลยเหรอ
เอาออกนะ
เอาก็ได้ ๆ ๆเดี๋ยว ๆ ๆขอขอถ่ายรูปก่อน
เอานะเอานะ อืม
โอ้โฮ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เอาอันนี้ออกก่อน
โอ้ย ใหญ่มาก อา หันหน้ามาหน่อย เย้
โหสี่ลูกพร้อมๆกันเลย
หันหน้ามาหน่อย
มโหฬารมหึมา หลายกิโลเลยเนี่ย เอานะ เอานะ
อา ๆ
เอายัง เอายังเอายังเอายัง
โอ้โฮ ถือหนักว่า ยั้งน้ำหนักมือตัวเองนี่แหละมันหนักนะหนูว่า
ใช่หนักเลยเนี่ย
กะ กะน้ำหนักข้อมือให้ดีๆนะ
เอานะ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  หนึ่งสองสามเออหือ
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ โอ้โฮ ไหนขอถ่าย ข้างล่างอีกสักทีซิแบบเป็นเป็นโอ้โฮ
มะม่วงอะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยลูกแบบโอ้โหใหญ่มาก เท่าหน้าเลย
ไหน ๆ ดึง โอ้ ให้มันเห็นสีลูกนี่
นี่ไม่รู้ว่าโดนยังเนี่ยยังมั้ง ก็คือมีทั้งหมดห้าลูกโอ้โหห้าลูกนี่ก็
อา ๆ ๆ ชูด้วยกันเลย
เออดูเลยห้าลูกหนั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 ก
โอ้โฮบริสุทธิ์ผุดผ่อง หนักอันนั้นไหน ๆ
หนักห้าลูก
ไหนเอามือข้างนี้ออก เอามือข้างขวาลง แล้ว เออ ถือข้างเดียว
อืม หนักหนัก
ยกขึ้นมาเลย ใกล้ ๆ ตัวหน่อยสิ
อืม
ไม่ ยกขึ้นมาใกล้ ๆ หน้าแต่ใกล้
หนักหนัก
ๆเออ น่ะ
มันหนัก โอ้โห
เออ
ใหญ่มากเลย ตัดแล้วเรียบร้อยอ่ะไปห้าลูกห้าลูกนี่เต็มเต็มเต็มตะกร้า
เต็มตะกร้า <laughs> ไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นแล้ว อ้าว เขาลืมบอกว่าให้เก็บไอ้นั่นให้เขาหน่อย มะขามหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออ สัก ได้สัก สองสาม ฝักมาชิมหน่อยซิว่ายังหวานอยู่เหมือนเดิมไหม นี่เป็นข้อดีของเราที่ซื้อบ้านหลังริมสุดนะคะ พอซื้อบ้านหลังริมสุดก็เลยทำให้มีพื้นที่ปลูกต้นไม้หรืออะไรที่ไม่
ใช่ ใช่
ไม่เกะกะคนอื่น ปลูกหน้าบ้านเรา
นี่เราได้ละอันนี้เราก็มีนี่นะมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหม เดี๋ยวว่าจะเอาไปให้มันออกลูกมันเคยออกลูกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นละมุดค่ะ อันนั้นละมุด
ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เฮ้ยมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหมเหรอ
โดนตัดทิ้งไปแล้วค่ะ เพราะหนามมันเยอะ ทิ่มหน้าทิ่มตาคนที่เขาเดินผ่าน
อ๋อนี่เป็นละมุดเหรอ อ๋อ เฮ้ยมันดกมากเลยอ่ะ
แม่เขาบอกหนามมันเยอะ แล้วมันแหลมทิ่มแล้วเจ็บอักเสบไปเป็นวัน
โอ้เสียดายเสียดาย มะขาม
เขาปลูกไว้ก็ไม่มีใครกินไง แม่บอกหนามก็แหลม
มะขามไม่ค่อยได้มาเก็บมันอ่ะ
ใช่ คนที่มาเก็บขยะในหมู่บ้านเราเขาชอบนะ เวลาเขามาเก็บขยะ เขาก็ขอเก็บมะขามไปกินตลอดเลย
อันนี้มันมันมันเละแล้ว
เออ อันไหนมันสุกนานแล้วมันจะเสีย งั้นต้องเอาที่เพิ่งจะสุก
นี่อันนี้นี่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 
นี่ให้ ให้คนดูเลยนี่เห็นไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องไปเพชรบูรณ์เลยจ้ะ สมุทรปราการก็
เดี๋ยวลองลองดูว่าว่ามันหวานไหม
นี่ให้ดูให้ดูใกล้ๆ หน่อย ให้ดูใกล้ ๆ หน่อย
อืม อืม
นี่
ลองดิ อืมหวานจริงด้วยลองดูอืม
หวานก็เขาเคยเก็บเด็ดกินแล้ว
อืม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 
มันหวานต้นเนี้ยถึงบอกว่าอย่าตัดทิ้งนะ
อืม
เสียดายของหวาน
อืม อืม มันหวานจริงๆไม่ได้พูดเล่น อืม อืม อืมอืม
น้องหมาข้างบ้านเขาก็ยังไม่ชินกลิ่นเรานะ เวลา เวลาเราเดินมาหน้าบ้านเนี้ย เขาได้กลิ่นเราเขาจะเห่า <chuckles> เรียกตลอด
เดี๋ยวนะขอขอขยับนี่ก่อนเดี๋ยวร่วง
อ๋อ เพื่อน เพื่อนบ้านข้างบ้านเขาไปทำงานกันหมดค่ะ น้องหมาเขาอยู่ในบ้าน เขาก็ได้กลิ่นอะไร คนแปลกหน้าหรือใครก็แล้วแต่มาใกล้บริเวณหน้าบ้านเขาก็จะเห่า
อืม
ลืมให้เอาถุงพลาสติก เมื่อกี้เนี่ยที่หุ้มมะม่วงอะ เอาขึ้นไปเก็บมะขามด้วย จะได้มีเยอะ ๆ
เราเก็บอันที่สุกๆนะถ้าไม่สุก
ใช่เอาเฉพาะที่สุก ๆ เพราะอันที่ไม่สุกมันจะกลายเป็นมะขามเปรี้ยว ตำน้ำพริก อุ๊ย ดอกมะขามก็เยอะนะ
มันไม่มีเปรี้ยวเลยมันเป็นมัน
ใครชอบกินอะไรนะ แกงส้มมะขาม
ตอนนี้ยังไม่สุก
ต้มยำน้ำมะขามอะ โอ๊ย มาเด็ดได้เลยนะเนี่ย ที่บ้านนี่คือแบ่งปันค่ะ
ที่สุกเราก็จะเก็บ
ยอดมะขามอ่อนทำน้ำพริกมะขาม อะไรอย่างเงี้ย มาเด็ดได้เลย
พอแล้วมั้งแค่นี้
ขอ ขอแค่บอกให้รู้ว่าจะเอาเนี่ย มาเด็ดได้เลยค่ะ นี่
อืม
เยอะแค่ไหนไหนดูซิ โอ้เยอะอยู่นะ
ที่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในมันข้างในมันเยอะ
ใช่
มาปลูกไว้
โอ้โฮใช่
ประมาณสัก ห้าปีได้นะนี่หวานจริงนะไม่ได้
โอ๊ยเจ็ดปี อันนี้ อันนี้พร้อม ๆ มะม่วงเลย มะขามอะ
ใช่นี่มะขามหวานก็ฝักก็โอเคนะ
อืม ก็กำลังดีคล้ายๆระดับกลางที่เขาขาย
เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ๆ กันอะ ยังไม่ใช่เกรดเอ
ใช่
ยังเป็นเกรดบี
ใช่มะม่วงก็เราเก็บไปทั้งหมดหลายต้นแล้วไอ้ต้นนี้ก็ยังเหลือหน่อยก็ปล่อยให้พวกกระรอกกระแตกินเนี่ย
มีนี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ย เนี่ยลูกเหลือง ๆ อยู่ข้างบนน่ะ ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
มัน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 ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วล่ะแล้วมันคอยเหลือเหลืองเนี้ย
ใช่ลูกข้างบนน่ะ เหลืออยู่ประมาณสัก สิบ ลูกอะ
ใช่ก็ให้พวกกระรอกกระแตมันมากินไปกระรอกกระแตมันชอบมาปีนกินมดมันมาที่นี่เยอะไหม
ใช่
ตอนนั้นมันมีอยู่สามตัวที่มันมากวนเรื่องผักเรา
เราเข้าใจว่า สาม ตัว ที่แท้ตัวที่สี่
ใช่ใช่
โผล่มาเมื่อวานนี้เห็นอยู่
เรา เราจับได้สามตัวนะเราเอากรงดักนะปุ๊บเราก็เอาไปปล่อยเราก็ไปเลือกสถานที่ที่มันมีแบบอาหารให้เขาเยอะๆเป็นป่าอย่างเงี้ยนะเขาก็อยู่กันได้สามตัววิ่งเข้าไปหมดเลย
ไปปล่อยที่ป่าที่ต้นไม้ ของกินเยอะ ๆต้นไม้เยอะ ๆ ใช่ไหม เออป่า ป่าที่มีต้นไม้เยอะกว่าของเรา
อันนี้เราได้พอแล้วโว้ยวันนี้ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย ดูดิ
หิ้วจนแอ่นเลยมั้งเนี่ย
อืม
โอ้โฮ
อืมมะม่วงมะขามน้อยหน่าเดี๋ยวจะไปเดินดูน้อยหน่าเพราะน้อยหน่ามันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวมันมีหลายต้นอยู่น้อยหน่าเรานี่สวนบ้านเราหนึ่งสองสาม
ต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะเห็น
สี่ห้าประมาณหกเจ็ดต้นนะครับ
ต้องมองใต้ ใต้ใบมันน่ะเพราะ
ใช่
มะมะลูกชอบซ่อนอยู่ใต้ใบ
ประมาณหก หกเจ็ดต้นที่เราพอมีผลไม้กินเราไม่ค่อย
แล้วเขาขึ้นง่ายนะ เราแค่กินแล้วคายเม็ดทิ้งโรย ๆ ไว้อะ พอหน้าฝนรดน้ำหน่อย
บ้านเราไม่ได้ค่อยปลูกไม้ประดับครับแต่ส่วนใหญ่จะไปปลูกเป็นไม้ผลเอาเอาไว้กิน
อือเพราะว่าบ้านเราเน้นเรื่องกิน
ยามแก่เฒ่า <laughs> กิน โดยเฉพาะมะม่วงเนี่ยเราไม่คาดคิดเลยนะ ว่ามันจะได้มะม่วงขนาดนี้ลูกใหญ่ๆเท่าแบบใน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 เนี้ย มันออกไม่เยอะนะครับ เนี่ยต้นนี้แค่ห้าลูก แต่ห้าลูกเนี่ย มันเต็มตะกร้าเลย ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน ประมาณสักสองสามเดือนกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ได้ แล้วน้อยหน่าก็มีเรื่อยๆเออ
อุ๊ย เกินนะ น่าจะ สี่ เดือนตั้งแต่ปีใหม่นะหนูว่า
แล้วก็ต้นข้างในมีมะม่วงเขาเรียกว่าแก้วแก้วขมิ้นหรือมั้งผมว่านะ มันอร่อยมากเลย ชอบชอบแล้วทีแรก คิดว่าเฮ้ยไม่น่าเอาไว้นะแก้วแก้วแก้ว
แก้วขมิ้น
ขมิ้นใช่ไหม
อ๋อ
เออสุดท้ายมันออกลูกมาเต็มต้นเลย มันกลัวตัดมัน
ไม่ ตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นมะม่วงแรดนี่แหละ เลยมีความหวัง
เออ แล้วเขากลัวตัดละมั้งก็เลยเอาบอกออกมาเต็มต้นเลยเป็นร้อยลูกเลยแล้วก็กินไปเรื่อยๆสุกอร่อยเอามาจิ้มไอ้อะไรพริกเกลือกินทำเอง
รีบออกเลย เขาคงฟังภาษาคนรู้เรื่องมั้งว่าเราเราพูดว่าจะตัด
เออ
เขาบอกอย่าตัดหนูนะ เดี๋ยวหนูออกลูกให้กิน <chuckles>
เขียวเสวยก็ไม่เคยออกนะ มันออกมาประมาณสักเอ่อ
ปีที่แล้วอะออก
ปีที่แล้วก็ไม่กี่ลูกสองสามลูกลูกเดียวอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ออกมาเกือบยี่สิบลูกไงสุดท้าย
ลูกเดียว สองลูกอืม
โดนแมงวันทอง
โดนแมงวันทองเจาะอืม
แล้วอันนี้ก็ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้แต่ยังไม่ออกเพราะว่าด้วง ด้วงมะพร้าวคล้ายๆด้วงด้วงมะพร้าวอ่ะมันกิน ลำต้นมันก็เลยทำให้มันไม่ไม่ยอมออก ผลเดี๋ยวปีนี้น่าจะออกแล้วเพราะผม
มันเป็นยาง ๆ อะเนาะต้นมันเป็นยาง
เออผมเออใช่ใช่เขาเรียกว่าด้วง
ๆ
ผมกำจัดมันไปละเขาบอกฮะเอาปูนมาทานะปูนแดงทาเดี๋ยวจะไปซื้อปูนแดงมาทา ก็ได้อ่ะ โอเค แค่นี้ครับนี่ยามว่างๆของเรา <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก ก็เก็บผลไม้ที่บ้านกิน ไม่ได้ขายนะครับ <laughs> เก็บมากินไป
เออ มุมนี้สวยไหนถ่ายรูปอีกทีสิ หันตะกร้ามาเลย โอ้โฮนี่
ถ่ายทำหน้าปก
ไหนโชว์ตะกร้าแบบ เอาทั้งด้านบนน่ะ ตะแคงมาหน่อย เออ ให้เห็นน่ะ โอ้โฮ ผลผลิตเรา ยิ้มหน่อย
เอาละคัดเลย